เมื่อเร็วๆนี้มีบางเพจได้ลงรูปแผนผังเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชว่ามีลักษณะคล้ายปืน ต่อมาภาพถ่ายแผนที่เมืองคอนดังกล่าวได้กลายเป็นไวรัลและบางเพจได้โพสต์ถึง ผังธนูง้างสายป้อมปราการกำแพงเมืองพระนครรอบเกาะรัตนโกสินทร์ ถ้าได้ดูลักษณะรูปร่างการวางแผนของกำแพงเมืองพระนครจะเหมือนลักษณะคันธนู โดยยึดหลักฮวงจุ้ยของจีนมาประกอบการวางผังกำแพงเมือง และหากสังเกตดีๆจะเห็นว่าสายธนูจะง้างออกไปทางทิศตะวันออกส่วนลูกธนูจะพุ่งไปทางทิศตะวันตกอันเป็นทิศที่ตั้งของคู่ปรับสำคัญคือเมืองอังวะนั่นเอง โดยล่าสุดเพจหน่วยวิจัยแผนที่และเอกสารประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมได้โพสต์ว่า เรื่องนี้ทางเพจเคยนำมาลงแล้วที่ว่าร.5 ตรัสถึงเมืองบางกอกเดิมมีรูปทรงสันฐานคล้ายกระดองปูแต่ขอนำมาลงใหม่เพราะเมื่อวันก่อนไปเจอเพจหนึ่งเขียนว่า บางกอกเป็นรูปคันธนูกำลังง้างไปเล็งเมืองอังวะ อ่านแล้วนึกอีหยังวะในใจ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ก็จริงแต่ถ้ามาแบบไม่มีหลักฐานใดๆเลยแถมยังทำให้คนเชื่อเต็มๆว่าเป็นเรื่องจริงก็น่ากลัวนะคะ คนแชร์ไปเกือบพันไม่ใช่อะไรหรอกอิจฉาเขา เวลาจะเขียนเล่าอะไรในเพจถึงต้องมีแหล่งข้อมูลอ้างอิงได้เป็นหลักฐานได้คนอ่านไปอ่านที่ไหนมาก็อย่าเชื่อหมดพระพุทธเจ้าถึงให้เรามีโยนิโสมนสิการไง บางกอกแต่ก่อนกล่าวกันว่าเหมือนรูปกระดองปูนั้นเดี๋ยวนี้ได้กลายเป็นรูปช้างเพราะเกิดมีสวนดุสิตเป็นใบหูขึ้น ข้อความข้างต้นมาจากพระราชทเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานแด่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิตพระราชโอรสเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ร.ศ. 119 หรือ พ.ศ. 2443 เกี่ยวกับรูปร่างของเมืองกรุงเทพในแผนที่ที่กรมแผนที่จัดทำขึ้น จากแผนที่พ.ศ. 2430 แล้วหลังจากนั้นมีการจัดทำแผนที่กรุงเทพพ.ศ. 2439 ขึ้นมาโดยอาศัยฐานจากแผนที่บริเวณกรุงเทพพ.ศ. 2430 และเพิ่มเติม ตึกถนนบ้านเรือนที่เปลี่ยนไปอีกทั้งรวบรวมพื้นที่ทั้งสองฝั่งลำน้ำเจ้าพระยาให้ต่อเนื่องกันให้เป็นแผ่นเดียวกัน โดยจัดพิมพ์ที่เมืองกาลกัตตาประเทศอินเดีย อย่างไรก็ตามในพระราชทเลขาที่อ้างถึงตอนต้นนั้น มีความที่สื่อให้ทราบว่ามีแผนที่กรุงเทพอีกฉบับหนึ่งที่จัดทำเพิ่มเติมต่อเนื่องจากแผนที่กรุงเทพพ.ศ. 2430 และแผนที่นายวรนายสอน 2439 ด้วยกรมแผนที่เขาเติมสวนดุสิตลงในแผนที่ของเดิมซึ่งแต่ก่อน ว่างขาวอยู่เฉยๆไม่ได้ตรวจเพราะไม่มีอะไร แล้วเขาตีพิมพ์แจกตามกระทรวงต่างๆบ้างขายบ้างแต่ไม่ได้ให้พ่อไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ทีเขาจะเห็นว่ายังเลวอยู่เพราะต้นฉบับแผ่นโตมีอยู่แล้ว เมื่อได้ทราบข่าวและได้เห็นตัวอย่างซึ่งเขานำมาเป็นม้วนสำหรับขึงฝา จึงได้ขอให้เขาติดเป็นเล่มสำหรับที่จะส่งออกมาให้ เพราะเห็นมีอินเตอร์เน็ตเกี่ยวข้องอยู่บ้างทุกๆคน ได้หมายเลขที่บ้านใครต่อใครออกมา พอให้รู้เป็นเขา แผนที่นี้ยังเป็นแผนที่โบราณที่ทำตั้ง10 ปีล่วงมาแล้วโดยมากเติมลงแต่ตอนข้างเหนือเท่านั้น ตอนในเมืองไม่ใคร่จะได้แก้ไขอันใดเพราะการเปลี่ยนแปลงเพิ่งมีเกิดขึ้นใน 4-5 ปีนี้โดยมาก มีแปลกอย่างเดียวที่จะให้เห็นว่าบางกอกแต่ก่อนกล่าวกันว่าเหมือนรูปกระดองปูนั้น เดี๋ยวนี้ได้กลายเป็นรูปช้างเพราะเกิดมีสวนดุสิตเป็นใบหูขึ้น การขยายแผนที่ออกไปทางตอนเหนือบริเวณสวนดุสิต ที่พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นตั้งแต่พ.ศ. 2441 นั้น มีอาณาเขตตั้งแต่ คลองผดุงกรุงเกษมและถนนสามเสน ทางทิศตะวันตกไปจดถนนสวรรคโลกทางทิศตะวันออก และตั้งแต่ถนนราชวิถีทางทิศเหนือ ไปจนถึงถนนศรีอยุธยาทางด้านทิศใต้นั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเปรียบว่าบางกอกหรือแผนที่กรุงเทพที่ยังไม่มีสวนดุสิตนั้น มีรูปร่างเหมือนกระดองปู มีพระบรมมหาราชวังที่อยู่ใจกลาง จดแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตก ส่วนพื้นที่ชุมชนโดยรอบมีคลองผดุงกรุงเกษมเป็นขอบเขตทางทิศตะวันตก และจากเหนือจดใต้ เมื่อขยายพื้นที่ไปทางเหนือ บางกอกหรือแผนที่กรุงเทพจึงกลายเป็นรูปหัวช้าง โดยมีสวนดุสิตเป็นใบหูนั่นเอง หากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุยืนยาวมาถึงพ.ศ.ปัจจุบันนี้ และทรงทอดพระเนตรเห็นแผนที่กรุงเทพในปีปัจจุบันอาจมีพระราชวินิจฉัยว่ากรุงเทพเดี๋ยวนี้กลายเป็นรูปผีเสื้อยักษ์ด้วยพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลขยายออกไปจากแนวแกนกลางแม่น้ำเจ้าพระยาไปทางทิศตะวันออกและตะวันตกขยายพื้นที่ไปทางเหนือและใต้จนจรดอ่าวไทย หน่วยวิจัยแผนที่และเอกสารประวัติศาสตร์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬา
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ